นะครับช่างนึกพาไปซื้อ มื้อนี้นะครับผมดิพา ทุกท่านนะครับมาเบิ้งรถ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรง ว่า เป็นรถเครื่องไทยเอฟนะครับ รถจอดอยู่โล่งรถถุนน้ำ รถ ป่ะมาลงไปเบิ้งกันนะครับ
จอดเขาที่เวลาถอย
ขอสู้นะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ นั่นเขาพอดี
อ๋อพ่อพ่อไปกินเลยกันเลยครับเดี๋ยวผมเบิ้งนี่กัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับ
มันมืดจอดได้ครับเพราะ บังเอิญผมสตาร์ทเหมือนก้อนมันติดเลย ผมจอดไว้บ่คันอย่างนั้น
อ๋อ ครับปิดปิดปิดไว้นี่พ่อนี่
บ่แล้วคันที่กินนั่นก็เข็นเดินหน้าก็ยังติด ต้องเข็นเดินหน้าไฟหมดแล้วไฟหมอมาแล้วรถบ่ใครสิแล่นมันบ่มีไฟชาร์จเข้าหมอ
อืม
ที่จริงผมติดติดอยู่เรื่อยครับ ติดอยู่เรื่อยเลยรถจอด
โอ้เดือมแห้งนะรถเนาะ
เดิมๆเลยครับนี่เดิมๆบ่ทันได้โป้สีเฮ็ดสีอย่างเดียว
เดือมแห้งคักเลย
เออเดิมมานี่ก็ เหมือนป้าพาไปเขาข้องไปเปิดประตูแล้วสิบินอยู่ข้างหลังไปข้ามไปมองล่างล่อการเชื่อมว่า
อ่า
ไหลลงไปงัดประตู
โอ้ย
ว่าผ้าผ้า ว่าท่านเฮ็ด ไปอู้เขาเดียวเฮ็ดสีซึ่งตัวนี้มันจะหัวเขาเดียวหมื่นหมื่นแปดตัวนี้ท่านเฮ็ด เครื่องเครื่องยัง ติดกันฟังเสียงเครื่องได้กันนี้ได้ แลนมันก็ ช่วงล่างก็ว่ามันแน่นอยู่แล้วครับ
โอ้ดอกรถเดิมแห้งเลยเนาะพอเนาะ
เดิมเดิมเลยครับรุ่นเบิ้งตัวนี้อยู่กับหัวจักแล้ว
อืม
รุ่นน้ำเขารุ่นนี้รุ่นน้ำเขารุ่นตัวอย่างก็เกินเกียร์สั่นรุ่นตัวอย่าง
เกียร์สันตัวแรก
ตัวแรกเลยครับ
นะครับต่อต่อต่อจากเคเอก็เป็นตัวนี้
ครับครับนี่ เนี่ยเบิ้งยังไงบุกนี่มันมี
กับ New เค เอส ตัว
เออนี่นี่ฉันนะคุณมันค่อยหาไปเห็นเขาไว้อีซูน
ตัวนี้ ครับ อืม
ตีเพชร นี่ น้ำเขาหัวกับกระซี่ ก็ กระบะสมัยของมันแรกมันนครปฐมมันอะไรดู
เป็นยางแปดแล้ว
ยางแปดแล้วครับแต่ว่าคือว่าแล้วมันก็ อยาก อยากหาเงินแล้วหมดสิสิหมดยางแล้วรถผมมันไม่ไปแรง พ่อก็สู้พ่อก็ดี ที่ที่ไม่ได้พ่อรับมือเดียวรถ อืม
รถมาอยู่กับพ่อจักปีแล้วนี่
ไม่ มันตั้งแต่ หลักฐานมันเขาออกมาได้ปีปีเศษผมมู่ด้วยกันผม ช่วงนั้นผมมาที่เมืองนอก ของเขาบ่ไหว
พ่อซื้อซื้อมันป้ายแดงเลยบ่นี่
บ่ซื้อต่อเขาออกว่าปีกว่ารถมู่เลยนะ
อ๋อซื้อ อ๋อ
มันบ่ไหวผมเลยเอาต่อตั้งมันแล้ว
ครับ
จดทะเบียนก็ หนึ่ง
ปีสามสี่ป่ะ
สามห้าครับปีสามห้าหนึ่งมกราสามห้าจดทะเบียน
สามห้า
อืม อืม นี่นะ มองเห็นบ่ มืด เคยเอฟอยู่ไสครับนี่
ผมอยู่จตุนี่
เคยเอาเบิ่งบ่ครับนี่
มาพ่อผมนะมา
โอ้ยรถคันแดงบ่
ครับ
อืม
พ่อผมละมาตะเกีย
อืม
พ่อใหญ่อันนั่น พ่อใหญ่นั่นบ้านงัวบาบอกผม
นั่นล่ะแม่นแม่นแม่น
พ่อใหญ่บ้านงัวบาบอกผม
อืมบ้านน้องหวาแม่นบ่
บ้านงัวบาครับ
บ้านน้องบาดิผู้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 ขายมาอยู่ข้าบ่
เมียนครับบ้าน เมียนครับ
โอ้แม่นแม่นแม่น
เพิ่นบอกผมแล้วนี่ตอนนั้นผมขึ้นเหนือ
อืม
ผมไปหาเบิ่งรถทางเหนือผมก็เลย บ่ได้มาผมเลยบอกให้ผู้เฒ่ากับน้องชายมา
เดี๋ยวนี้ คันคันน้องมาน้องบาของจ้าเลยตอนนั้นตอนนั้นมาแม่แม่ แม่แม่ยืนยันยี่สิบสี่แม่นบ่
จังคุยกันพอเดี๋ยว
ยืนยันยี่สิบสี่แล้วบัดนี้ มันมองขายแท้ๆผมบ่ได้ขายหรอก
อืม อืมคัดซี่งามนะครับคัดซี่งาม เดิมเฮี้ยงนะครับรถเดิมเฮี้ยง คัดซีสวยตลอดเส้นนะครับแล้วก็
แท็กซี่ก็เจอ
พื้นใหม่นะครับเป็นกระบะใหม่ทั้งลูกเลย
ดีผมเป็นรถน้ำเขาเขาไปทำเป็น
แล้วรถงามเฮี้ยงนะครับรถงามเฮี้ยงงามเฮี้ยง
ดีไป
คัดซี่เนียบเลยนะครับ
รถผมมันก็แดงแดงใหญ่นะ มันก็แดงใหญ่นะ ตลอดนี้เห็นว่าว่าว่า
กระบะใหม่ทั้งลูกเลยโอ้งามรถงามครับ
ตอนหลังมากครับ แล้วก็เป็นผมว่าที่เราสี่ปี สามสมัยกับทั้งสี่สมัยสามสมัยติดมือมากเลย สามสี่ปี
เป็นเฟืองท้าย F นะครับเป็นเฟืองท้าย F
จอด จอดจริงๆมันแค่คุณแต่ว่าบัดนี้ก็มียังก็ไม่หมอผมไปเลย ผมเข้าไปเลยบัดนี้ มันบ่ไหวแล้วสู้ภาพตัวเองเลยนั่งลูกก็ว่าจะให้เศร้า นี่นะเฮ้ยเดิมหมด
เป็นเฟืองท้ายเอฟ
ครับเปลี่ยนที่เรื่องไทยเรื่องไทยแต่ว่าขั้นหนาบ่ได้เปลี่ยน ใส่ใส่เพียงกำลังดีเพียงนั้น เพียงเบิร์นเพียงดำ
เฟืองบรรทุกเฟืองมันนี่
ฮะ
เฟืองบรรทุก
เออใส่ ใส่เพียงเจ็ดครับ
เฟืองเจ็ด
เบิร์นก็ได้
โอ้ เครื่องคือซึมเหรอฮะนี่
โปรเจนโปรเจนหัวโปรเจน พระโสโลผมมันไปไปเป็นล่างไป นั่นเดิมเดิมหมด เออแล้วไปล่างเปลี่ยนโปรเจนนั่นนั่น
เอาไฟฉายมาให้น้องดู
ต้องเลยโก้ได้เพื่อยังกับหัวเราหัวนั่นหัวเราสดไปอย่างนั้น
มันมันมันจดต้นปีสามห้า
ครับแม่น
แต่ว่ารหัสกะซี่มันมันเป็นปีสามสี่
เนี่ย ได้
รถเพิ่นจดต้นปี
หนึ่งมกราสามห้า ที่รถขั้นแดงไปจำได้บ่ ตะวันพอแล้วไปตึกหาลมอย่างนั้นขาเจ็บไหม สุดมาแรก
คนละคนครับคนละคน
คนละคนตี
พอผมถือไฟฟ้าแรงสูงช็อตตัว
เจ้ มันคือมันลูกมันผู้มามันเล่าเล่ายัง นั่งยังหันอยู่ที่รถ
อืมพอผมถือไฟฟ้าแรงสูงช็อตใกล้ตะเล่ายังอยู่
เจ้
กันเรามาเมื่อนั้นบ่แม่นติ
บัวครับ
เราบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาผู้พอแท้บ่ได้มา
คนละคน
ผู้ไฟฟ้าช็อตบ่ได้มา
มามีขั้นแดงขั้นเขียว
เออ
ท้องอ่างกับซึม ว่ายผมเบิ่งเหรียญนะครับ
เดี๋ยวมันบ่อยู่นี่ดิ
เอา
พ่อพ่อเอาไปเขาไฟแนนซ์ดิ
แก่ดำ
อ๋อ บ่ได้ไทยก็ถามกันเลยบ่
ถ่ายไว้อยู่ครับ เอกสารมาถ่ายไว้อยู่
แต่ว่ารถคือสิบ่ได้ร่องเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมคันสิร้องก็ต้องเข็นครับ ช่วยกันเข็น
มันบ่ไหวดอกเป็น
นี่แต่มันยามไม่ยิ่งมันสิไหวตัว
เขียนบ่ไหวดอกครับ
เออ
บ่ไหว
มีผู้ชายกันเรามีของลูกหลาน
บ่เอาบ่
ผู้เดียวอยู่เรื่องนี้อืม
แม่บ่ไหว
อืม แต่ว่าคันที่นั่นดีๆก็ นี่นาจังว่าผมมีลูกน้องมาลากให้ คือต้องมาลากขี่มันก็ได้ เข็มอยู่ข้างหน้าต้องห่วงหัวทั้งหัวให้แล้วไทยเอกสารไว้
สอง สองห้าสี่สองเจ็ดห้า ว่าอยู่อยู่ในเจนี่บ่
ครับอยู่ในเจนะครับ ของเบิ้งนะมัน อืม
ผมมีบางเรียกเครื่องมันซื่อๆ
เรื่อง น่าคืออยู่สำนักนะเบิ่งรถนี่
พอพวกนี้ครับ
นะครับ
พออ่านดิพอเห็นมุงว่า
เนี่ย
ครับ
โอ้ยมาถามพ่อเดี๋ยวพ่อให้หาผ่ามาเสร็จ หาผ่ามาเสร็จหนึ่งเรื่อง เครื่องของมันเดิมๆหรอกพ่อว่าได้เปลี่ยนหรอกคือจังหวะให้เบิ่ง
เอาผ้าเอาผ้ามาเช็ดบ้างว่า
เออผ่าเสร็จก่อน
กับรถกะงามอยู่นะครับรถงามอยู่เครื่องมันกะมี รู้สึกว่าจะเป็นฝาว่าวพอเปลี่ยนฝาว่าวมันอยากซึมนะครับ เดี๋ยว
พ่อมักลูกนะครับกันพ่อมัก
เบิ่งรถก่อนนะครับเบิ่งรถก่อนกะจัง
กันพ่อมักปะนาพ่อ เอาไปอัดฉีดมันสิเบิ่งง่ายกว่านี้พ่ออยากเห็นนัวๆเดิมๆเอา
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถแล้วก็ที่มื้อนี้รถสตาร์ทบ่ติดนะครับมื้อหลังจัง
เอาเอาเอาเบิ่งอันนี้เอา
มื้อมื้อมื้อหลังก็จังอันนั้น
เอาแย่งกันเอาแย่งกันนะ เราต้องให้ลูกผู้สายตาดีกว่า นี่มันจำ
พอหมอเอาไฟฉายเนี่ยมันเฮ็ดเฮ็ดแล้วเป็นแย่งอัน เดี๋ยวมันรุ่นเอาหมอแบตมาลองรถนะครับก็จัง มาคุยราคากันครับต่อไปอีกเทียหนึ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่แปดช่างนึกพาไปซื้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ